พาด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย รัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์พร้อมทั้งกุศลบุญราศี ที่หลาน ได้กระทำในวันนี้ จงมาเป็นกำแพงแก้วคุ้มครองภัยให้พ้นโรคภัยร้าย บรรดามีขอพรสี่ประการอา คืออายุวันนะสุขะพละ จงบังเกิดมีแต่นางนพวรรณมาลี หวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบธรรม ก็ขอให้สมหวัง ดังใจหมายขอให้เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ที่รู้พระนามก็ดีไม่รู้พระนามก็ดี พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางจงมาปกปักรักษา ให้ได้แก้วสารพัดนึกปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ในพระพุทธศาสนาด้วยอย่าเจ็บอย่าจนขอให้พ้นจากทุกข์ให้มีแต่ความสุขให้เจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนสักร้อยปี เออธรรมะข่าวคืนเออ สาธุดีเนี่ย